สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกับน้องสาวหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็โอ้ยเต็มหน้าฮ้านพี่น้อง ถ้าลัดของฝาก มาจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ของเขาไอ้เทนไอ้นำกำลังสิมา เฮา
เป่าอยู่ตกแตกยังบ่ได้
คันบ่หมดลงคลิปนะ มันตีแบบหลังที่โตน่ะ โอ้ย ก็เฮาลงว่าแม่วิวเฮาบ่ดียา เฮากลัวอยู่ดอก อันซุมอาแซเดะ ซุมอาติงน่ะ
<laughs> คุยขนาดเนาะ ถ้าลัดของฝากพี่น้อง
นั่น
โอ้ย
เอาไม้แทงแตกแล้วหัวหน้าเอ้ย
เพราะว่าเขาป้าลุงกำลังสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาต้อนรับเพิ่น โอ้ย
ตั้ง
ไก่ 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 ถูหญ้า ถูหญ้าเร็ว
เห็นไหม
เร็วๆ โอ้ เฮาสิบ่ให้กินหมากโมนำ
เอาไว้ เอาไว้
บ่แทงได๋ บ่ให้เด้บาดนี้
ปะโถ
เห็นกระติกสิแทง
สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังพากันลัดของฝากจากฝั่งไทยอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะลุงเนาะ
ใช้เลยบ่เนี่ย ลุ้น ลุ้นพี่น้อง
ลุ้น ลุ้นนี่ลัดของฝากพร้อมแล้วก็มีงานต่อ
มีงานต่อ ลัดแล้วก็สิไปช่วยงานบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย
เออ ใช่ บ่แม่น
บ่แม่นอีกแล้ว
เออ
เขียว
พี่น้องเอ้ย ลุ้นคันใดก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย
ลุ้นจนเมื่อยลุ้นแล้วเนาะ อย่าคือเฮาไปลุ้นตอนเฮาไปลัดเพิ่นอยู่พุ้นนะลุงเนาะ
แม่น
อยู่บ้านหนองนกเขียนนั่นเด้ สองแถวมาคันใด
มาคันใดก็แม่นแน่แม่นแน่ กายปูด
กายปูด มาบ่ได้ก็กายปูด เป็นชั่วโมงเนาะ
เป็นชั่วโมง
จึงได้มา
เมื่อยลุ้น
เออ จนเมื่อยลุ้นจนเซา
เออ จนเซาลุ้น
จึงได้แม่น อันนี้ก็คือกันแหละ
โอ้ย ขาวเพอเวอร์มาอีก
โอ้ย อันนี้ก็ <laughs> ลุ้นคันใดก็บ่แม่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะว่าฮอดไสกะว่าตอนนี้ลุง
เพิ่นว่าฮอดบ้านอุ้มหม่องใดฮะ
เดี๋ยวนี้ได๋
เออ บ้านอุ้มก็บ่เฮิงปานใด จักหน่อยก็ฮอดหนองนกเขียน
ประมาณ 20 นาทีพุ้นแหละ
เจ้านั่นเหรอ
อ้าว เจ้าเอาคน
ตกลงฮอดไสน้อบาดนี้
เป็นเท่าใดใครสิ
เอาความจริงลงฮอดไสเลย
สินหกกะพร้าว
จัก ในโหลดพากันถ่ายรูป กันอยู่
ฮอดไสพี่น้องเอ้ย
ลัดเข้าป่าเข้าลุงแล้วก็
ลุ้นกันลุ้นกันพี่น้องเอ้ย
สิออกไปเฮ็ดเวียก ซอยบ่าวดาวบ้านนาอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโทรไปถามบ่าวดาวก็ว่าไงเขาเจ้ากำลังสิคั่วหมูว่าซั่น แต่ว่าเฮาซุมเฮานี่รอลัดผู้สิมาแต่ไทยก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยคันออกไปผัดข้านลบมาเนาะลุงเนาะ
แม่คันออกไปพัด
มันก็สิค่ำ
มันจะเพื่อมามันสิมืดนะเพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
แม่น ว่าง่ายจักสิแล้วยามใดเนาะออกไปนี่ก็ได้
แม่จักสิยามใด
เห็นหอดใจ
ก็เลย ลัดเพิ่นนี่แล้วจังสิพากัน
ไปคั่วหมู ฮะ
แล้วจากออกเทื่อเดียวนะไปคั่วหมูก็ได้
แม่น
เดี๋ยวหอดใช้แล้ว
ปูปลาหน้าน้ำน่ะคั่วให้เพิ่นแล้วปลา
แน่พนัง
แล้วหมดแล้วบ่ลุง
เพี้ย 4 โลกว่า 3 โตมีตัวใหญ่บ่
มาฮอดท่านเอ้ยกินขนมได้เลย
อืม
มาเด้อมาเด้อมาท่อน
นั่งโลเลนอยู่หั่นแหละ
ฮอดไสเลยเนี่ย
ฮอดใช้แล้วบอกมา ฮอดใช้แล้ว บ่มีหยังดอกเฮ้ย ยังกับเขานะ
ว่าสิรอของฝากว่าสิได้เฮ็ดแนวกิน
ตลาดดง3 ชั่วโมง โอ้ย
ตกลงฮอดไสเดี๋ยวนี้
ตลาดดง
อ้าวใช่ว่าตอนนั้นฮอดตลาดดง
ตอนมันกระชิด มันอุ้มบ่ มันอุ้มบ่
บ่จัก
ปลาไหล อยู่ปลาไหลโอ้
ปลายังอยู่ปลาไหล
ย แม่มินนี่นะบ้านอุ้มสามเถื่อเลย
ยังอยู่เจ้าก้อ
อยู่ไกลๆ
ไอ้มาจะต้มไก่ถ่าซะ โอ้ย
โอ้ย
ไปเฮา
คันนั้นน่ะออกไปโลด
ถ่ายแม่ยิ่งถ่ายแม่ยิ่งเขาอยู่เฮาไป
เออ
ให้แม่ยิ่งเขาอยู่นั่นนี่นะ
โอ้แตงลาย
เพื่อจะมาฮอดยังอีกประมาณ 40 นาที
แม่แล้วว่าบ่มีหยังเห็ดขาเด้ออยากหยังก็ซื้อมาในตลาดบ้านปลาไหลนั่น
แม่น โอ้ยสิสูให้งามแท้นี่
นั่นก็สิไป
ตัวรุ่นนี้
แซ่บ
งามแท้นี่
แต่ต้มแซ่บไปแนวจ้ะฮะ
ยังอยู่ไกลเติบพี่น้องเอ้ย
สามถุง
ตลาดปลาไหล
เอาสิไป
ตลาดปลาไหลอะคันแม่นว่ามาบ่แว่ไสกัน
ไปหน้าบักเข็มแล้วค่ะแนวนี้
ระดับครึ่งชั่วโมงนะ
เออ30นาที
โดย
คันสิฮอดใด
ครึ่งชั่วโมงนะ
ก็บ่ได้ใกล้เด้เนาะลุง
บ่ใกล้ได
เออ
โอ้ยเดี๋ยวมึงจะพากูแน่ดูเฮ้ยสั่นให้กูน่ะเห็ดกินน่ะ
ตั้งเท่าใดหลัก
ไวสุดนี่ก็ครึ่งชั่วโมง
ตั้งเท่าใดหลัก เออ ยังไกล
ไกล
5โมงพู้นแหละสิฮอด
ไอ้มาไว้มาไว้
<laughs> พอดีบ่
เออตอนนี้4โมง
เออสี่แล้วบ่นี่
5 โมงสิฮอดเฮา
เอื้อยมาฮอดจะหามันเห็ดให้กิน
ทุกค่อยออกก่อนเด้อ
บ่เอื้อยมาจะหามันเห็ดให้กินบ่มีเหือมีแห้งเดี๋ยวนี้
ไปแล้วจะขี่ออกไปสแกนเด้อ สแกนสิไปแล้ว
ไปใช้
ไปหน้าเข็มนะ
กะสิไปพุ่นแล้วเดี๋ยวนี้ ไปไป
เพื่อสิมาฮอดเนาะยังไกลเติบ
อยู่ปลาไหล
โอ้ยังไกลพอดอกเนาะ
แต่ว่าน้องนกเกียนยังว่า
ปลาไหลนี่เลยตลาดดงมาแล้ว
เออเลยมา
เลยมาพี่แล้ว
อืม
ไปลูกไป มันสิข่าวนี่สิมืด
ฮอดบ้านพระใหญ่
เอออยู่แถวอันแถวธาตุใหญ่หม่องอัน
เลิกเอามาแล้ว
แยกย้ายเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ฮู้ข่าวเลย
<laughs> มันยังไกลเกิน
ไกลเกิน
ออกไปซอยเวียก่อนเนาะ ไอ้มินนี่เด้ไอ้มินสิไปหรือสิท้าไอ้มินนี่
มินถ่ายแล้วมิน
โอ้น้องก็เลี้ยวเบิ่ง
สอง
ส่องน้ำรถ
ไปมินบ่ได้ไปลูกไปมินบ่ได้ไป
ไอ้มินบ่ได้ไปบ่
เอ้ยมินน่ะน่ารักนะ
ส่องน้ำรถบาดนี้ว่า
ได้เอื้อย
มันบ่ เห็นคันนี้บ่เห็นกระเตกได้
เดี๋ยวเราไปก่อนมาลูก เดี๋ยวมาก่อนมา เดี๋ยวเราพอได้มา
บาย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 ลูกบายบายเออเก่ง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 
มาเบิ่งเบิ่งป้าดำเห็นต้มเสียบลูกไปหา
ป้าไปเบิ่งน้ำปลาดำปะไปมินปะ ก็ไปเบิ่งปลาดำปะ ยังไกลเตอะพี่น้องเอ้ยก็เลยลัดของฝากกันยังเหลือแต่3 4 5คนบัดนี้
น้อยเนาะ
3 4เอาเฮา
กับแค้น เห็นบ่ เอาตามแล้ว
ปลาดำสีต้มแซ่บไว้ถ่าพี่น้องเอ้ย
เนื้อมันแข็งอยู่ถึงจ้า
มาว่าอะไร มามากระสอบน้อยหนึ่ง ชิมไปเทละเล็กละน้อย
คนมันจะไปบุญมันจะไปกินน่ะ
คืนมาที่ข้างเฮา
อย่าวีน้ำมะพร้าว
โอ้ยหน้าฟ้าเพื่อนเฮ้ยเพื่อนหลายมันถึงมากินก่อน
เนี่ยชิม
มาเห็นเองไม่เองเห็นแต่กินดอกเองเห็นท้ายดอก
มันบ่หอม
เฮ็ดขายในห้านนี่เนาะ
มันบ่หอม
เออมื้ออื่นจังเมื่อเอา ในกกในบ้านนะแต่ว่าป้า เออมื้ออื่นจังสิเมื่อเอาซะ
มือมันมาว่างได้มือนี่
มื้ออื่นมางานหลาย
อื่นงานหลายได้นี่
อ่ะสงกรานต์ซะเอามาขายช่วงสงกรานต์
ไปดองเนี่ยที่จันน่ะ ดองเลยไป
เอาดองกับปานี่
ทั้งดองทั้งขืนเฮือนบ่
ทั้งดองทั้งขืนเฮือน
ผัดกะเพราน่ะป้าดำ ตักมามีอันนี้เด้อ อยากจะกิน คำไผ่กับจูฉัน
เอื้อยก็อยู่นอกผู้บัดนี้ ประมาณอีก30นาทีพี่น้องก็จังสิมาฮอดเฮา เพิ่นก็ยังอยู่ไกลเติบ
30 นาที
30นาทีก็จะฮอดอยู่บ่คือว่า5โมงซะเนาะ ประมาณ5โมงพุ่นเลยพี่น้องตอนนี้ก็4โมง ประมาณ5โมงจังสิมาฮอดเฮา
ย้อยเห็นยัง
ลุงเพิ่นก็ เขาลุงเขา บ่าวไข่ก็ออกไปเฮ็ดกิน ซอยบ่าวดาวเลยพี่น้องเอ้ย มื้อเป็นมื้อวันดีอีหลี ทั้งงานแต่ง ทั้งขึ้นบ้านใหม่
เฮ็ดหยัง
ทั้งบุญประจำปี
จะหาอาบน้ำเด้อ
แต่บุญบ้านเฮานะเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้องเนาะ
จาก
แจ้งข่าวจาก 30 เลื่อนไปก็บ่เหิงดอกพี่น้อง เลื่อนไปมื้อนึง มัน 31 บัดนี้เนาะ
มีหมอลำบัด
มีหมอลำบ่
ตะกี้ว่าสิมีวงดนตรี
ตกลงว่ามีหมอลำบ่
มีหมอ
มีหมอลำพี่น้อง วงดนตรีก็มีอยู่แล้วแหละ
บ่ ตะกี้ว่าวงดนตรีใหญ่ บัดนี้ก็
อันนี้ก็ใหญ่อยู่ แถวนี้เพิ่นคุม
ใหญ่ ใหญ่เขตเฮา
เออ ใหญ่เขตเฮาของเพิ่นก็แถวนี้เพิ่นคุมเด้พี่น้อง สิมีหมอลำกับวงดนตรีเนาะ บุญวันที่ 31 เด้อพ่อแม่พี่น้อง แจ้งข่าวใหม่เนาะ
ผู้ใดอยากมา
แม่น ไผอยากมายกยอดช่อฟ้าพี่น้อง อยากมาต่อยอด อยากมาทำบุญ บุญผ้าป่า แล้วก็บุญ เขาเจ้าสิว่าบุญผ้าป่ากับบุญอันยกยอดช่อฟ้า เพราะว่ามีทั้งผ้าป่าแล้วก็ยกยอดช่อฟ้าพี่น้อง มาเด้อ เชิญชวนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียง แถวใกล้แถวไกล มาได้บุญใหญ่ ถือว่าบุญใหญ่เติบ
ใหญ่เติบบ่
เพราะว่ายกยอดช่อฟ้าแล้วก็บุญผ้าป่าวันที่ 31 31 เดือนนี่แหละพี่น้อง
กระแจอีพ่อนะ
ยังอีก 10 มื้อ ตะกี้เฮาว่ายังอีก 9 มื้อ บัดนี้เพิ่นเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนแบบกะทันหัน
ไอเดี๋ยวเอ้ย จะมีเสียง
อยากได้หยังลูก
กระแจ เอาไม่ได้ไป อีพ่อมาแต่ก่อน
บ่จักนั่น <laughs> ป้าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดก่อนโลดแหล้ว โอ้ย เพิ่นมาฮอดนะ ข้าวก็นึ่งสุกเอ้ย
มาได้บ่ แล้วแล้ว
โอ้ย เฮ็ดอันนั้นก่อนนี่ก็นึ่งก็ได้ มาให้พ่อบ่ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เก่ง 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 เอ้ย อยากนอนอีกแล้ว คลิปนี้ก็ขอลาเลยพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า เอาไหม เอาไหม
เอาไหมลูก
ถูหญ้าไหม
เด้อ
เก่ง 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 พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับ
ได้ร้อยเห็นไหมสวัสดี
น้องสลา สบายดี